สวัสดีจ้าทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะในวันที่ฝนตกพรำๆจ้ะมาส่องเห็ดนางฟ้าเหมือนเดิมจ้ะขอนเก่าขอนเดิมจ้ะนี่จ้ะหมานอีกแล้วจ้ะเต็มเลยจ้ะมีแต่อ่อนๆยังไม่ทันยังไม่ทันแก่จ้ะ โอ้โห โอ้ใครเป็นเหมือนคนเข้าป่าไปด้วยกันมั่ง โอ้ย เก็บเห็ด ตื่นเต้นจ้ะตื่นเต้นที่มาแล้วได้เจอ โอ้ย โอ้ยไม่ใช่เสแสร้งจะดีใจจริงๆโอ้ ทำไมมัน อลังการอย่างนี้อีกแล้วเก็บจ้ะเก็บ โอ้ย โอ้เจ้าถิ่นก็ยังไม่เอาจ้ะ อืม ใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ ช่วงเนี้ยเห็ดเกิดจ้ะไม่ว่าเห็ดอะไร เห็ดหน้าแล เกิดทุกเห็ดแล้วจ้ะหน้าฝน โอ้โหทุกคน ดีใจสุดๆจ้ะคิดว่าโรยหนีจากไปตั้งนานแล้วจ้ะยัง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 ไม่โรยจ้ะ ยังให้ได้เก็บอยู่ โอ้โห ไปตามล่าเห็ดมันปูอยู่เป็นอาทิตย์จ้ะ โอ้ขึ้นเต็มขอนซับลาบอีก เหมือนเดิม นี่จ้ะทุกคนขอนเดียวจ้ะแต่เต็มตะกร้าเลยจ้ะโอ้โหมานมากนี่ไปสี่ห้าขอนจ้ะตาจ้ะ เยอะมากทุกคนฝนตก โอ้ มัวจะตามล่าหาเห็ดมันปู ส่วนทางนี้เห็ดขึ้นจ้ะแต่ก็ยังดียังรอคนเข้าป่าไปด้วยกันมาเก็บยังไม่แก่จ้ะ โอ้ เห็ดอร่อยจ้ะ ทำความสะอาดก็ไม่ยากจ้ะ ใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะช่วงนี้หน้าฝนจ้ะ ซื้อเขากินก็แพงจ้ะ โลตั้งเป็นยี่สิบยูโร หากินสดๆจากธรรมชาติจ้ะ จ้ะมามาเก็บเห็ดด้วยกันจ้ะคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะใครอยู่ใกล้ๆจ้ะมาเอาเห็ดไปกินจ้ะ ขอเก็บแบบไม่ตัดขาจ้ะวันเนี้ย เพราะอะไรยุงจะห้ามเข้าป่าจ้ะ อุ้ย ยุงเยอะมาก ขอเก็บแบบไม่ตัดขาจ้ะ อู้ที่โรยนี่จากแล้วก็มีเนี่ยนะจ้ะ ดูจ้ะ อืมขอบคุณจ้าเจ้าที่เจ้าทาง จ้ะ นี่จ้ะทุกคน สามขอนเต็มตะกร้ากับอีกครึ่งถุงจ้ะ นี่ก็ในถุงก็เกือบครึ่งถุงแล้วจ้ะโหหมานสุดๆยังเหลืออีกสองขอนสามขอนจ้ะตามไปดูจ้ะว่าจะมีอีกหรือเปล่า โอ้ยยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันตื่นเต้นจ้ะที่เน่าเสียก็เต็มขอนหมดจ้ะ มัวแต่ตามล่าหาเห็ดมันปู อยู่ส่วนทางนี้เห็ดนางฟ้าโรยนี่จ้ะคนก็ป่าไปเยอะแต่ก็ยังโชคดีได้เต็มตะกร้าจ้ะใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะเก็บไปกินหน้าหนาวตุนไม่กินจะซื้อเขาก็แพงจ้ะอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด คนเข้าป่าชอบ ประหยัดไม่เสียเงินน่ะดีจ้ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันกับคนเข้าป่าจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า